เอาสบายดีเอสบายดีเอาสบายดีท่านผู้ชมเือว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ว่าเดินทางมาแต่บ้านพลรนเนาะก็คือว่ามาจัดงานวันเกิดแล้วก็พวกแค้นบาบุญีรอดแล้วก็ปล่อยเพลงไม่ของบอบุรีน้ำคือเมอแรกนี่เนาะวันที่เก้าเดือนหกเนาะเวลาสิบแปดโมงสุนทรนาทีกับบทเพลงเลือกเกิดบุไดรัมย์เพียงเนาะพิเศษพิเศษวันนี้ก็ได้ฮับกันสนับสนุนแล้วก็ห่วมกันเดินทางจากซอง บ้ากี่แก้วเหล่านี้เนาะเนาะด้านที่บ้าบุญนำได้พอขึ้นหาหน้าจอเนาะจังได้กับฟังเข้าไปติดตามให้กำลังใจซองอายเพื่อนเนาะเพื่อนก็ได้เดินทางมาใกล้เนาะไอเนาะนั่นแหละใช่ว่ามือเช้านี้ออกลูกตั้งแต่สี่โมงขึ้นแล้วการเก็บเครื่องเก็บคล้องแล้วกห้าโมงออกเดินทางมาอย่างมืดอยู่เนอกขี่รถมาห้าบุญนำนี้ใช้เวลากว่าลอยกว่าหลักสามสี่สัวโมงคือพอหนอนทางยากได้เนาะเพื่อนก็ได้มาหอดเพื่อนก็ดีเจ้อะไรเนาะเพราะมือนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ว่า บ่าวบุญนำเพื่อนกายได้จัดเริ่มสล้องบันเกิดแดนขอบสร้างอยู่ซีปีพร้อมทางนั้นกายเสียบบัดแค้นให้อันบุญรอดได้เนาะแล้วก็พร้อมทางสิปล่อยเพียงไหมแล้วก็ศสล้องเส้นซับของบ่าวบุญนำนำเติมเนาะนี่ครับเพราวะผ่านมานี่มีแต่โถ่ห้ากันแล้วโซนนี้ก็ได้ห้ามาฮอดตัวจริงกันนิดนึงเนาะในการที่ว่าเป็นการยินดีสมซึ้งนำได้เนาะที่ว่ามาถึงจุดนี้ได้กับการประกาศแจ้งว่าได้มาได้ fc ทุกท่านเราที่คอยสนับสนุนบ่าวบุญนำมาตลอดเนาะกาศที่จะสนับสนุนตลอดไปเนาะฝาพักหนำจริงให้เน่งเนาะ ได้ทั้งทางอ่าซองไอกิเนาะอ่ากิเบาาวเาเนัเนีซอแม่นบาเดียวนีเป็นภาษาไทยเนาะภาษาไทยแล้วก็อีองเนาะก็ถือมานํามื้อนี้เนาะคาดบ่ได้เนาะอ่าซองน้องใหม่เพิ่นกติดตามซองสวเาองิมสาวบแก้วเป็นภาษาไทยเนาะแล้วก็คิมก็อยากฝาก FC ของบาบุาเนาะเข้าไปกดติดตามเซคิมให้หลายๆเด้อเพราะว่าเซาคิมกกําลัง ตั้งใหม่เนาะตั้งซองใหม่ท yeah. nee. um ี่ว่าคนติดตามกับโบท่านมี <t <t MA> <t uma> <t uma> <t ่รายปันไดเทีอเราเอาฝากเอฟซีของบ่าวนำเข้าไปกดติดตามให้เร้าทีมลายๆเด้อเด้อเอาที่ว่าหลังจากนี้เนาะกิจกรรมของเราก็คือว่าจะได้ค้นเครื่องเข้าไปเนาะแล้วก็พิเศษก็ยังมีอ่าทางอ่าพ่อทางสังหรั์เนาะคือพ่อจันสมอนอาออนซี่เนาะตัวเพื่อนเป็นโลกอ่าแบบว่าเป็นเป็นโลกเป็นป่วยเนาะเป็นโลกที่ว่า ก็นอามาผ่านเนาะเดี๋ยวนี้พนักจับพี่น้องเอ้การยูบอดีอ่าบ่มีแห้งวันเสาร์เนาะคือวันก็บไข่ได้ง่วยแหละพนกจับอันเดฟากเป็นน้ำจิตน้ำใจห้าบาทบนอ่าเป็นเงินเป็นคำเนาะจำนวนหนึ่งแล้วก็ให้อาซื้อปลาเนาะมาปล่อยแต่ฉันในะนำถือว่าบาทบนน้ำเองเป็นเจ้าของวันเกิดแล้วก็ซ่องมีเอ็นโซลาเนาะมื้อนี้ก็จะขาะนำเอาปลาอยู่ถือว่าได้กะเกี่ยมมาแล้วเนาะแต่ไปปล่อยใส่น้องที่อ่าพวกเขาได้กะเกี่ยมไว้แล้วแล้วก็ข้อให้ อาโรคไพคร่แคเจ็บคล้องพอจัดสมอนออนซีเนาะอยู่ทางสหรัฐอเมริกาพวกพี่เนี่มันมันนัดมันมันตั้งรับเองมันแบบโดยทางสหรัฐอเมริกาเนาะคือว่าหาเพื่อนอาเจ็บไข้ได้ป่วยตอนนี้ก็ขอให้ให้คาดให้เสาขอให้เป็นโฮมโปรโฮมใส่ให้ลูกให้ลัน่นดุนดุนน,นะน่าเลยก็ตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะอาขัดสันแบบห่อน,นี้เนาะพวกเขาทางซ่องซ้ำซ่องเขาก็จะได้เริ่มเดินทางเขาเครื่องแล้วก็ปล่อยป่าแล้วก็เดินทางเก็บ สิ่งทุย่างไปอาเขยมจัดงานวันเกิดแล้วก็มัดแค้นไอ้น่อยแล้วก็คิดจักรรมหไรล่อย่างเนาะความกันเดินทางไปกันพี่น้องเนาะไปเลยเนาะทุกคนไปป่ากันเนาะเริ่มต้นอย่างเนาะไปป่ากันนะคนเดินเที่ยวโดยเดิเป็นมงกุกเดี๋ยวพวเป็นเนียงเหมือนตังเตือนเตือนก็จะเดินทางเนาะเออถ้านว่าก็จะเดินทางก็จะได้ไปค่อยป่าันาดเนาะไป มาทุกคนไปปล่อยปานกันเนาะเลยมาใส่เนาะปห่อานตอนนี้ก่อนจะขึ้นไปพุ่นอ่ะเจ้าปล่อยปล่อยหุ้นบนต่ำเหมือนทีมเกติฟาเอฟซีของบาว์นเบอรทุกคนออกไปเพชดบุญน้ำกันแล่วก็คือปล่อยป้าเนาะไปไปน้ำกันเลยครับเป้มันตเต็มเนาะปล่อยปา โบสถนาทันกันทุกคนอ่าทว่าอันนี้ก็จะเป็นการปล่อยปลาเนาะแล้วก็ข้อข้อบุญบารมีอ่ะที่พวกข้าได้ให้ความดีความชอบความงามทั้งหลายจงไปอ่าบรรลุบรรดาลให้อ่าพอจัดสมอนอ่อนสีเนาะเพิ่นจงอ่าตลอดปลอดภัยเนาะอ่าความเจ็บออยู่สุดเลความไข้่สุดมีอ่าพญาธพยาที่ว่าเพิ่นเกิดกับเพิ่นกับข้อให้อ่าจ้างให้ไปเนาะปล่อยปลาออกไปแล้วก็ข้อให้อ่าซ้ำกับปล่อยพญา ปล่อยทุกอย่างที่บอดีออกจากห่างกายเขาเพิ่นเนาะเขาเพิ่นอยู่ดีมีแห้งเนาะพออาจารย์สมอนออนสีอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเด้ออ่ะเพราะลูกจะได้ปล่อยแล้วเด้อปล่อยไปไปโอ้บายบายดูช่องตัวไปแล้วปุนเนี่ยเอ้าเน้นพาไปแล้วพุ่นกําลังดูปุ่นกําลังอไงเนี่ยด้วย เอาก็อว่าโอเคเนาะท่านผู้ชมเราก็ได้ปล่อยปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะต่อไปเขาก็จะได้ค้นเครื่องค้นเครื่องเนาะมันปรับสภาพเขาดัดนำอยู่ไปไปเนี่ยฮัาเจ้าียวเนาะฮอนฮอนได้ขี่รถมาไกลพูดอะไรเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อไปาปโอ้กำลังกินนะเพื่อยนเราไปเอาไปเอาโอ้โหนั่นเรียบร้อยเนาะ ไปแล้วเนาะขอบคุณครับทุกไปไหนหมดแล้วโอเคจะช่วงไงช่วงสู้เนออ่าก็ให้พญาหยะหยาคองอาพอจัดสมอลออนสีเนาะอ่าก็เรียกว่าให้ลให้ทุกให้โชคให้เช่าเจ็บเช่าเป็นพี่น้องเลยอาบำรุงลำก็ได้อ่าภาวนาเนาะแน่มาอีกแล้วแน่นโอ้มายกะมายกน้องเกบเนาะไปไกลๆเลยเนาะอ่าโอ้แกันแห้งแล้วเนาะโอเค อาพ,พ่อเลอคือว่าลูกได้ดปล่อยปลาแล้วเขาให้ความเจ็บความสุกความเศร้าของพ่อจงจ้งให้ไปพญาพาคยาวเขอให้ตกไปนำไ้ำใส่เขาแลไเปนน้ำน้ำเนาะต่อไปขอใหอพ่อจงมีสุขภาพแข็งแรงลำเลืยในะในหน้าที่การงานและการลำเลืยทางทางด้านสุขภาพเนาะจงเจริญเข้มแข็งเป็นหงพมใส่ให้ลูกข้าลานตลอดไปเนาะอะต่อไปก็จะได้ค้นเครื่องเข้าไปพบกันอยู่พี่นนองอยยุบานพี่น้องพ่อตรงเรื่ง,งพี่น้องเนาะอาเนาะหลังจากปล่อยปลาแล้วโอ้อันนี้เป็นเค้กเนาะ ก็คงไม่เอาบุนดับเลยถือว่านี่กองก้อนเนาะพุ่นก้อนนึ่งกับบ้านนู่นไปป้าพุ่นจะได้ห้ามกันไปเลยจะไปเอาไว้บนมันเย็นและตัวตอนนี้มันก็เริ่มละลายเลยนึ่งตามมาส้มไปโอ้โถอะๆเครื่องเขาก็มากมายใกล้กล้องเนาะนี่ยด้วยมีตู้อิมิซ่ามีน้องเอ้เมื้อนี้งานนี้ปัสจักจากเล้าจากเบียดเด้อพี่น้องเด้อเอาถือว่าเอานำโอ๋จังซี่แหลยนมนมบ้านจังซีแล้วพี่น้องเอ้ ทุกคนเขาก็ระได้คนเครื่องเข้าไปโดยโดยอ่ไปหั่นหันกันหันกันเพามันไปได้บัดเดียวเลยเนาะอ่านี่ยนำแข็งนี่กันนักได้น้ำแข็งในนะมึงเห่ามัดมัดมัดห้ามห้ามไปมัดอยู่มันมัดมัตู้เขาสะเอาเด้อเออโอ้เออบอยุ่นบ่มนู่นเอาน้ำเนาะ เอาโอเคครับท่านผู้ชมบารบุญนาจะจัดแจงเครื่องแล้วก็ไปพบกันอยู่พูดเนาะมาสบายดีสบายดีอันนี้เครื่องลูกอ่ะไปเอาเอาไปเอาไปน่าเปรย์ไปโบะกำลังสร้างเลยโอ้แต่งตัอนตอนฮับงานวันเกิดบารบุญนาได้ไม่เราไม่ขาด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 แมาฮอตมาเท่นก็กะเป็นตาหน้าตื่นใจเนาะเราชนะก็เห็นแต่นะบุญดูของบารบุญนำพันธ์ไทยรุ่ง ไปลูกไปเอาขนอนไปแน่ลูกรักความเอ้ยจะบบุธรักบุรงเจ้าก็เขาขยเี้คือเก่าแหละนี่นี่น้องสาวเทพนึงกาลูกไปจะไครั้งแรกที่ที่ได้มาหอดเห็นเพือนอายุงคงซึกตื่นเต้นบ่แล้วกับอีดูต้นอันอายุงบ่น้องยงบ่อีดูต้นเนาะ สั้นคันอายุงไปยุ่นน้ำเฮาล่ะลูกฝากเบื้องแหงคันอีพ่อโบยุ่นพ่อมาเียกเด้อลูกเบื้องแทนอีพ่อเด้อเด้อจังซีแล้วเขาอายงอายุงจนจนจังซีแล้วลูกเขาต้องเบื้องเข้าเด้อโอเคเนาะไปส่วนส่วนน้องไปไปไปหุ่นต่อไปบุญนรรมฮอก่อนไปเฮ้ยโอ้ส่วนไปแล้วเนาะโอ้เต่ตัวงามมาเลยไปลูกเป็นกำลังใจให้กันแลยกันเนาะก่อนเลยทางทุกโซโอ้พฝนพฝนชื่อกันเนาะ เน่โอ้มาพอบุญนำกอดได้ไหมกอดพได้ไหมนี่ได้กอดแล้วนาะโอเคนะทรานผู้ชมนาะไปดปเาคุณน้ปไปเดินทาง่อยดีใจไรน้องเต้าก็เดืวเจียโอ้เดนนี่น่นเยโอ้ขักแหละขัก้ากนขากันฮอถูกเค็กบ่บุญนำนียโอ้ถูกลั่มดพี่น้องเพื่อหรอเพื่อโอ้ยเพือ ไปยังบ่เปื่อยเบิดเท่าล่ะเฮาฮิไปแล้วกไปไปป้าบัมเย็นเนาะเย็นเเนาะเาจับมนจับนี่คอยเด้อเด้อนี่จับตัวนี้เด้อไปเด้อพี่น้องเด้อไปมาอันแไปไปลูกไปเลยแลูกลูกไปไปนําน้ไปเลยเดี๋ยวกลับมามได้เออจับไปเลยลูกไปาเดินทางกันเนาะขบวนการนํากันไปลูกย่างไว้เลยลูกไปๆๆไปย่างๆลูกๆนะแบกไปเลยแบกไปเลยย่างตามทางนี่ลูกเอ้ยไป เย่ล yeah. ูกแบกแม่ลูกแบกแม่เอออ่าเออถ้าเป็นเทือเป็นเทือจุเมียบวกเขาฟองเกลื่อนเทปเหมือนกันนะปลาปลายางสาเทพกับครั้งแรกที่ได้เห็นอันเงันคล้องน้องยงพนเนาะเนี่ยใหก็มาในกระดาษแม่นกระทบมิดเลย โอ้เก่งๆไอ้ไอ้ไอ้ยงเฮานี่เนาะเพินใส่นบตลอดเด้เพิ่นจมยามบ่ฮู้นะเมื่อกี้ตอนขี้ตอนสิออกมาจากบ้านคือกันนบเด้่นนบภาวนายฮู้เลยใหญ่แล้วเนาะลูกเนาะโอ้แม่บโอ้นี่หกดอกแล้วนตกออกดอกนี่โอ้แมงกัดเนาะลูกเนาะฮอดแล้วฮอดทินฐานบ้านเฮือนของ เบาวนูนโหถ้าผสมซาติกะชิมาหรือบูมาเนาะอก็ถือว่านี่ไปแต่ตอนมือทีอาทีมงานของเบาวบูนำจะมาเมือน้แะไรไปแต่ตอนเศ้าพี่น้องพวกเฮาก็มาห้องต้นช่วยเนาะบม่เข้าใจเป็นเจ้าใดเศรษฐิกะไดห่อเครื่องไปพุ่นมัดเลยจะได้ไปนำคนเนี้ยเด้แจ็คคนนู้นเนาะหน่อย ไปซีเดอรมดโอ้โอเคนี้งามแล้วโอเขนี่ไหร่โอ้ลูกเข้าไปไปๆๆโอ้มักเพชรทอก็งามแล้วเนาะโอ้เนี่ยมักเพชรทอบ งามแล้วนี่ก็เป็นส่วนข้าวโพดของเบาโนนซับกับอันย้อนย้อนอดีตไปเห็นให้ตะกี้เนาะฮอลนี่ปอกอ่ะเนาะแล้วยังซ่องยังปอกนึ่งกับฟ้านึ่งพี่น้อยเมื่อแรงจะระดมกันทำมันได้มันแล้วเนาะ โอ้น้องมานจ่ยัอยกนรไปลูกไเมาุนมาแต่ฟังนั้นได้นี่จ้อยบุ้งยังกิดนั้นเหรอบุ้งนี่นนะอันนี้มันเงื่อนนะน่ติกเหรอโดยสติกบอลนูนสติกบอลนูนเนาะโดยไปงานใหุ่มมอพหนอเฮ้ถึงที่กันแล้วโอ้สบายดี่อ โอ้สวัสดีพ่อตุสวัสดีเฮ้ยขอขออีกจบ่มาเถาะอ้าวอานานอยสวัสดีสวัสดีพ่อสวัสดีอ่าลมพ่นเด้อเครื่องมาากเด้ออ่าครับโอเคอันนี้เป็นบัคอเนาะคอที่บ่าวบ่นําได้สั่งซื้อไว้เมื่อวานนี่เนาะนี่คอเนาะอื อ้าโอเคอันนี้เป็นตู้ฟังเลงอันนี้มีมาตเอาใปใสโอ้ยเยอะเยยะเลยาเยอะเยนะโอเคโอเคโอ้มังเก็ตไม่ใช่เลยโอ้เค็กเนาะทุกคนตอนนี้เขาก็มาโหดอันเพือนเนาะ้อเพื่อนโอ้โเมื่อยพอสมควรหนักแต่โอกาสู้ๆ่นเตยนเพืยอเดี๋ยวพอแล้ว อืนจะมุ่งออกเครื่องมาหนังเอาโอ๊ตเปาไนี่ยอาอเนาะเอาเไนี้นี่ยเอาออกันเอาถ้าผู้ชมฮอดนี้เนาะก่บาบน้ำแล้ก็เาทีมสาบรแกนอนหรือว่าอันเอซมักจะเอินว่าเสาคิมหรือว่าเสาครูเนาะเสาคูคิมเนาะกาะว่ากันไปอาจย์ได้กะฝากที่ตามให้กำลังใจเนาะคือว่าอันนี้ก็เป็นมาฮอต พอคน้นคอกค้นเครื่องมหันต์าแล้วเนาะมันนี้จะเราราท้ารอท้าจู่อยู่ฝั่งนั้นมาเนาะท้าบุญรอดท้ยังมาอะไรกันนั่งติ๊กรอรุ่นเมืองบุญแรงขสิมาหรือบุมาเนาะก็ถือว่าจะได้ทำการเปิดพิธีแฮป a p p y b i r t เดย์แล้วก็ผูดแค้นเบาบุญรอดแล้วก็เปิดตัวเพลงใหม่ของเบาบุญนำเนาะก็คือเพลงเลือกเกิดบุะพี่น้องเนาะเอสำหรับคลิปนี้เบาบุญนำและก็สาวคิมซาโบแก้วโดยคิมซาโบแก้วเนาะ ไปจะควล่ลาทุกท่านไปเพียงเท่านีน้เนาะแล้วก็บพบกันใหม่ในคลิปต่อไปและเรื่องราวต่อไปพี่น้องเยสรับคลิปนี้ขอเก่าคำว่สาสบายดี